รู้หรือยัง POMELO เขามาเปิดช็อปที่เชียงใหม่แล้วนะ เลิกกังวลได้แล้ว ตามมานี่เร็ว Tap Thai Buy นี้คืออะไรแล้วมันใช้ยังไงอะคะ
โอเค มันจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ฟังก์ชันนะครับผมอ่ะฟังก์ชันแรกคือจองห้องลองเสื้อเนาะ แต่สำหรับ Tap Thai Buy อันเนี้ยเราต้องมีตัวออเดอร์มาก่อนนะครับ ก็คือเป็นหน้า คิว อาร์ code สำหรับออเดอร์เราเนาะ ก็เปิดที่ POMELO ไอ ดี ของเราเพื่อสแกน คิว อาร์ ตัวนี้
แล้วตู้ Tap Thai Buy นี้มันดียังไงคะ
ก็ตู้นี้จะมีที่นี่ที่เดียวเลยนะครับที่ POMELO เชียงใหม่นะครับผมก็คือเป็นตู้แรกเลยสำหรับที่เชียงใหม่นี้สามารถเลือกตัวที่ต้องการลองมาได้เลยนะครับผมว่าโอเคอยากได้ตัวไหนกี่ตัวนะครับผมสั่งอะไรมาอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถมา book ได้ที่ตู้นี้นะครับสั่งมา สิบ ตัวเราอาจจะเอาจริงแค่ ห้า ตัวนะครับผมแล้วก็เอา ห้า ตัวนั้นน่ะมาจ่ายเงินทีหลังก็ได้ครับผมไม่ต้องสำรองเงินจ่ายออกไปก่อนครับผม
อ๋อ โอเคเลยค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจไหมคะ
อ่าสำหรับโปรโมชั่นของเรานะครับโปรโมชั่นของเราจะเปลี่ยนทุกๆอาทิตย์เลยนะครับผมจะมีมาเรื่อยๆนะครับแต่สำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นซื้อครบ สองพัน บาทนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็ New Collection นะครับผมจะเข้าทุกๆวันจันทร์นะครับผมสำหรับแท็กที่เป็นของ POMELO นะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมที่แบบว่าไป collaboration กับคนอื่นอะไรเงี้ยครับผมก็จะมาทุกๆวันพุธนะครับผมยังไงก็แวะมาดูกันได้นะครับ
พอดีหนูออเดอร์ในออนไลน์มาแล้วมันต้องใช้กับตู้นี้ยังไงคะ
อ่าโอเค วิธีการใช้สำหรับ Tap Thai Buy นะครับผมเปิดไปที่หน้าแอปพลิเคชันของตัวเองนะครับผมเลือกที่คำว่า My ไอ ดี นะครับผมเสร็จปุ๊บนำ คิว อาร์ code สแกนเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ออเดอร์ของคุณจะปรากฏขึ้นมานะครับผมออเดอร์ก็จะเด้งขึ้นมาเนาะแล้วก็กดที่ลองครับผม
เห็นไหมล่ะว่าง่ายมาก สาวๆ คนไหนที่กังวลเรื่องไซส์สามารถ tap try buy ก็ได้ลุคตามที่เราต้องการแล้ว วันนี้ POMELO เปิดสาขาแรกในภาคเหนือที่เซ็นทรัลเชียงใหม่ มาช็อปกันเยอะๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตไป match ชุดก่อนนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย